Hello everyone, this is Theda สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เมือง Knokke นะคะประเทศเบลเยียม นี่ เห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะเตยได้ย้ายมาอยู่ที่ ประเทศเบลเยียมอย่างเป็นทางการแล้ว วันนี้เตยมีภารกิจอย่างหนึ่งที่เตยจะต้องทำก็คือเตยจะต้องไปตามหา ขนตาปลอม <laughs> หลังจากที่อยู่บ้านมานานแล้วเตยไม่ค่อยได้ติดขนตานะคะเตยก็เพิ่งมารู้ตัวว่า เตยห่างหายจากขนตาปลอมมานานมากจริงๆ เนาะเตยก็เลยจะไปที่ร้านที่เป็น beauty shop นะคะ มันเขียนว่า DI อาจจะอ่านว่าไดหรืออ่านว่าดีนะคะ เพราะมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอ่านว่าไง ร้านมันอยู่ห่างจากที่พักเตยประมาณ เท่าไหร่วะ ประมาณ 750 เมตรนะคะ เดินได้ แล้วมันก็เดินชิลๆด้วยนะคะ อากาศ 17 องศาทุกคนดูสิ แดดดีมากเลยอะแต่ว่าก่อนที่จะมีแดดเนี่ย ประมาณสัก1ชั่วโมงได้ฝนตกนะจ๊ะ <laughs> ฟ้าครึ้มฝนตก แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแดดก็ออก งงมากแม่ งงแบบงงสุดๆ แล้วเตยก็เดินย้อนศรเนาะ ย้อนแบบ ไม่ใช่เดินย้อนศรเดินย้อนแสงนะคะ เดินไปเรื่อยๆ เดินย้อนแสง เดี๋ยว แนะนำคร่าวๆนะคะว่าเมือง Knokke นี่คืออะไรยังไง เมือง Knokke นะคะจะเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ ติดชายทะเลนะคะ อยู่แทบแบบว่า จะสุดขอบเลยล่ะ สุดขอบของประเทศเบลเยียมนะคะ จะอยู่ฝั่งโซน Dutch border ก็คือจะเป็นฝั่งโซนที่คนเขาพูดภาษาดัตช์กันภาษาเนเธอร์แลนด์ ทุกคนรู้ไหมว่าช่วงเนี้ยมันคือช่วงซัมเมอร์ด้วยนะ ช่วงซัมเมอร์ที่ควรจะอากาศร้อนใช่ไหม แต่ อากาศมันแค่ประมาณ 16-17 องศาทั้งวันอะ แทบจะไม่ร้อนขึ้นกว่านี้เลยนะฮะ จากที่สังเกตเห็นเนาะ ซัมเมอร์ก็จริง แต่ว่าคนไม่ได้แต่งตัวเป็นในแนวซัมเมอร์เลยนะ ไม่มีเสื้อผ้าสีสนุกใส ไม่มีลายดงลายดอก ไม่มีเดรสลูกไม้ ที่มันบ่งบอกว่าเนี่ย นี่คือซัมเมอร์ละ แต่ทุกคนเขายังใส่แบบเสื้อแขนยาว ยังใส่ เสื้อแบบว่ากันลมอยู่เลยอะ เพราะว่าลมมันแรงมากนะคะ หลักๆก็คือลมคือที่สุดแล้วของที่นี่ เดี๋ยวอีกประมาณ 200 เมตรก็ถึงร้าน ที่เตยต้องการไปละ
A few moments later.
เรียบร้อยค่ะ few moment later นะคะ สรุปก็คือบัตร SCB Planet นะคะ ใช้งานได้นะ ใช้งานได้เหมือนบัตรทั่วไปของเราเลย ก็แค่เสียบลงเครื่องแล้วก็ใส่พินให้เขา มันก็ approve จ่ายให้ได้ แต่ว่ามีปัญหาติดที่ปัญหานิดหน่อยก็คือ ก่อนมาก็ลืมลองดูวิธีใช้เว้ย พอมาถึงก็เลยมานั่งงม <laughs> นั่งงมอยู่นิดนึงว่า เอ๊ะ ใช้ได้ไหมนะ หรือยังไงนะ แต่ก็ใช้ได้แหละ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ สิ่งที่เตยได้มาก็คือเตยได้เป็นอายไลเนอร์มา แล้วก็ขนตามา2คู่นะคะ ราคาค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เนาะ ถ้าเกิดว่าเรา ซื้อมาจากเมืองไทยก็คงจะถูกกว่านี้แหละนะคะ แต่มันก็จะไม่ได้แบบฟลุ้งๆแบบนี้นะคะ สวยๆ ก็รอดูว่า จะเป็นยังไงนะคะ เมื่ออยู่บนตาเตย <laughs> อ๋อ ลืม ที่จริงแล้วคนที่เนี่ยเขาไม่ใส่แมสกันแล้วนะ แต่ว่าเขาจะใส่แมสเฉพาะตอนที่ เราเข้าพวกช็อป พวก store อะไรพวกเนี้ย ก็ควรที่จะใส่นะคะ ร้านอาหารก็ใส่แมส แต่ว่าใส่เข้าไปพอนั่งโต๊ะเสร็จปุ๊บก็ถอดได้ทันที เหมือนใส่เป็นพิธีอ่ะ ไม่ได้จริงจังอะไรกันขนาดนั้น นะคะ เขาฉีดวัคซีนกันเกือบหมดแล้ว ซึ่งอีกสักพักเดี๋ยวเตยก็จะไปหาฉีดวัคซีนเหมือนกันนะคะ แต่ดูวันก่อน หลังฉีดวัคซีนเสร็จมันก็ไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องมานั่งกลัวแล้วเนาะ โควิด ติดแต่อาจจะไม่ตาย เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดซิโน something นะซิโนแวค <laughs> เราไม่ได้ฉีดตรงนั้น อยู่ที่นี่เขา ก็ฉีดที่เขายอมรับกันทั่วโลกนะคะ พวกไฟเซอร์ โมเดอร์นา หรือว่า พวกจอห์นสันจอห์นสันนะคะ แล้วก็อย่างอื่นๆเนาะ เมืองนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ต้องการมาเรียนภาษาแล้วไม่อยาก อยู่ใน community คนไทยเยอะๆอะค่ะ ที่เนี่ย ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ตั้งแต่เดินมามีเตยเป็นคนเดียวนะคะ ที่หัวดำหน้าหมวย นอกนั้นก็คือ ฝรั่งล้วนนะจ๊ะ เลิศมาก ตอนนี้เดี๋ยวก็จะเดินไปเรื่อยๆก่อน เดินแบบไม่ดูแผนที่ไม่ดูแรงนั้น ก็คือ explore ไปเรื่อยๆ หลงก็ค่อยว่ากัน <laughs> ซึ่งหลงแน่ๆ เตยเป็นคนที่จำทิศจำทางหาอะไรไม่ได้เลย หลงชัวร์ คือไหนๆก็ได้ออกมาแล้วเตยเลยว่าเตยจะไปต่อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตสักหน่อยนะคะแล้วมันจะได้ถือโอกาสนะคะในการเดินเที่ยวแบบพร้อมๆกัน แต่ที่จริงตอนนี้มันเป็นเวลา เที่ยงแล้วล่ะ เนี่ยเที่ยงครึ่งละ มันก็ได้เวลากินข้าวเที่ยงแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ ไปดูของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยแล้วกัน เพราะว่าที่เบลเยียมนะคะ คนไม่ค่อยชอบทำกับข้าว ดังนั้นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะมีพวกอาหารที่เขาทำเสร็จแล้วอะอาหารดีๆทั้งนั้นเลยนะ อร่อยด้วย นะคะ วางขายอยู่เต็มไปหมดเลย เราก็จะไปเลือกหาจากตรงนั้นนะคะ แต่ยังไม่พร้อม ไอ้นั่งกินข้าวที่ร้านอาหารอะยังไม่ได้มีอารมณ์อะ คือมีใครเป็นเหมือนเตยไหมก็คือต้องมีอารมณ์กับการทำทุกอย่าง ไม่มีอารมณ์ก็คือไม่ทำแล้วนะ <laughs> ใช้อารมณ์ตัดสินทุกอย่าง ไปเจอกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไป
A few moments later.
จะได้อาหารเที่ยงแต่แล้วค่ะ <sighs> สุดท้ายก็ได้อะไรมาก็ไม่รู้ เพราะว่าแต่อ่านไม่ออก <laughs> มันไม่ใช่ที่นี่เขาไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษกันนะคะ เพราะฉะนั้นการมาที่นี่ของเตยมีค่อนข้างมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ ป้ายทุกป้ายเตยแทบจะอ่านไม่ออกเลย เพราะมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษเขาใช้ภาษาดัตช์กันเนาะ แต่ที่ได้มาอย่างหนึ่งที่วันนี้คง enjoy แล้วล่ะก็คืออีนี่นะคะ olive นะมะกอกอะ มะกอกใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมภาษาไทยแปลว่ามะกอกเนาะ น่าจะเปรี้ยวๆเค็มๆอ่ะเตยอยากกินอะไรเปรี้ยวๆพอดี ก็ได้ตัวนี้ แล้วตอนนี้เตยกำลังจะหาทางเดินกลับบ้านละจะพยายามลองเดินกลับบ้านโดยที่ไม่ใช้แผนที่ ตอนนี้เกือบจะบ่ายโมงแล้วนะคะ จะรอดูว่ากว่าจะถึงบ้านแม่ง จะใช้เวลาเท่าไหร่ ที่นี่ก็คือ ฟุตบาท นอกจากฟุตบาท friendly แล้วคือทางม้าลายนะคะก็ friendly กับคนเช่นกัน เราสามารถเดินข้ามทางม้าลายได้เลย โดยไม่ต้องหันซ้ายหันขวา ไม่ต้องหยุดไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะ เดินไปเลยค่ะ เขาจะจอดให้เราเองนะคะ รถเขาจะไม่ ขับพุ่งมาทางเราแน่นอน <sighs> ตรงนี้ก็คือพวก outdoor ร้านอาหารนะคะไม่รู้จะมองเห็นกันหรือเปล่า เหมือนตอนนี้เตยกำลังเดินย้อนแสงอีกแล้ว ช่างมัน สิ่งที่เตยต้องทำก็คือเตยต้องเดินตามหาอีร้าน cosmetic ร้านเครื่องสำอางที่เตยไป ที่แรกนะคะ ถ้าเห็นตรงนั้นแล้วเตยจะจำได้ว่าเตยจะต้องเลี้ยวขวา แต่ตอนนี้ ยังไม่เห็นเลยจ้า ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่นะคะ สิ่งหนึ่งที่เตยชอบมากเลยก็คือ การที่เราได้เดิน เดินเยอะ เดินเรื่อยๆ ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย เพราะว่าตอนอยู่บ้านอยู่ประเทศไทย สภาพอากาศของเรารวมถึงถนนหนทางเรามันไม่เหมาะในการเดินน่ะ คนไทยก็เลยไม่ค่อยชอบเดินสักเท่าไหร่มันร้อนเนาะก็ต้องเข้าใจกัน แต่ที่เนี้ย แดดออกก็จริงแต่อากาศเย็นนะคะ เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว เตยจำร้านที่เตยเคยมานั่งกินข้าวกับ มานั่งกินข้าวช่วงวันสองวัน ที่ผ่านมาได้ละ อยู่ตรงหัวมุมตรงนู้นเห็นสายตาเต็มไหมนู่น <laughs> เตยแค่ต้องเดินไปอีกสักวันสองบล็อกนะคะก็เลี้ยวขวา นั่นไงร้าน ดีหรือใด หรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ก็บอกว่า all about beauty นะคะ อยู่ตรงนั้นนั่นเอง so ทางข้างหน้านั่นเองที่เราจะ เลี้ยวขวา ฮ่าฮ่า เลี้ยวขวาแล้ว เย่ ยังถือว่ายังมีความทรงจำบ้าง <laughs> เอาจริงๆแต่เป็นคนมีปัญหาเรื่องการจำทิศจำทางคือที่สุดละในชีวิตนี้นะ แต่ถ้าอยากให้เตยจำได้ สิ่งที่เตยจะต้องทำก็คือเตยจะต้องเดิน เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ เดินสักรอบสองรอบสองรอบก็อาจจะยังจำไม่ค่อยได้แม่นนะคะ น่าจะต้องมีรอบที่3จะจำได้มากขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแม่นเหมือนเดิมนะ คือไม่การันตีนะคะว่ากี่รอบถึงจะจำได้แม่น เพราะขณะทางไปบ้านตัวเองบางครั้งยัง งงๆ <laughs> นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะว่า ด้วยความที่มันคือช่วงซัมเมอร์เนาะ คนที่นี่ก็เลยจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ แต่เห็น บอกว่า ซัมเมอร์มันจะหมดเดือนนี้แหละนะคะก็คือเดือนกรกฎาสิงหาต้นกันยาคนที่เขามาเที่ยวพักร้อนมาพักร้อนที่เนี่ยเขาก็จะกลับบ้านเขาไปหมดละหมายความว่าส่วนใหญ่ที่อยู่แถวนี้ที่เห็นเดินๆอยู่ อาจจะเป็น นักท่องเที่ยวนะคะไม่ใช่คนพื้นที่ เพราะคนพื้นที่ก็จะไปพักร้อนที่อื่นแทน <laughs> นะ เช่นเหมือนเตยเตยมาอยู่กับคนพื้นที่นะคะเดี๋ยวเดือนหน้าเตยก็จะไปพักร้อนพร้อมกับเขา เนาะซึ่งเขาจะไปเที่ยวฝรั่งเศสกัน เตยก็ติดสอยห้อยท้ายตามไปด้วย นะคะ <sighs> สำหรับวันนี้เหนื่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเตยจะขออัปเดตอีกทีว่าเมื่อถึงบ้านแล้ววันนี้นะคะ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงเนี่ย ทั้งวันมันเนี่ย เตยเดินไปกี่กิโลแล้วนะคะและ burn ไขมันไปประมาณเท่าไหร่ ไม่ใช่ไขมันสิแคลอรี่เนาะ burn ไปเท่าไหร่เนาะเจอกันค่ะ
A few moments later.
สรุปก็คือเตยจำทางกลับบ้านไม่ได้นะคะทุกคน ก็ยังคงต้องเปิด Google Map ในวินาทีสุดท้าย เพราะว่าตอนออกจากหมู่บ้านเตยออกถนนเส้นหนึ่งแต่ตอนเข้าเตยดันลืมทางเข้าแล้วเตยไปเข้าผิดทางนะคะ ทำให้ใน Finally เตยก็ยังจำเป็นต้องใช้ Google Map นะ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้ก็คือถึงบริเวณหน้าบ้านละ นะคะเราจะเริ่มเปิดดูกันตรงนี้แหละ ว่าเตยเดินไปทั้งหมด 4กิโลจุด99นะคะ 4.99 กิโล แล้วก็ burn ไป 304 แคลอรี่ ในขณะที่เมื่อเช้านี้เตยน่าจะกินไปไม่ต่ำกว่า 5 นะคะขนมปังแผ่นใหญ่ 2 แผ่นนะ ไหนจะแฮมไข่เอยไส้กรอกเอยนะ แล้วก็จะไปยัดต่ออีกด้วย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนเย็นนี้ค่อยแบบ light meal แล้วกัน ถ้า host ไม่ทำบาร์บีคิวนะ <laughs> สำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe นะคะ bye และนี่ก็คือมื้อเที่ยงที่ไปได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จะมีนี่เนาะ เนื้อไก่ละ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าพาสต้าปะไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ไม่ใช่ big fan ของอาหารตะวันตกสักเท่าไหร่ แล้วก็นี่มะกอกเนาะ olive แล้วก็นมพร่องมันเนยขอเวลาไปกินก่อนนะ bye.